สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามา เที่ยวคาเฟ่น่านั่งค่ะ ที่แถวปทุมธานีนะคะ คาเฟ่นี้นะคะชื่อว่า Oliva cafe ค่ะ แบบสไตล์ ขาวๆ ถ่ายภาพสวยๆนะคะ แล้วก็บรรยากาศในร้านก็คือดีมากๆค่ะ กาแฟก็อร่อยใช้ได้เลยนะคะ ราคาก็ตามป้ายเลยนะ วันนี้เรามากันหลายคนนะคะ ก็เลยสั่งหลายเมนูนะคะ ก็ อร่อยทุกเมนูเลย ส่วนตัวเรานะคะสั่ง กาแฟไปค่ะ คาปูชิโน่นะคะ แล้วก็ แอบไปกินของเพื่อนด้วยค่ะ เพื่อนสั่ง บัตเตอร์สกอตนะคะ จะเป็นแบบช็อกโกแลตร้อนค่ะ อร่อยมากนะคะ แล้วก็ข้างบนร้านนะคะ มีชั้น2เป็นมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักนะคะสำหรับใครที่อยากมาเก็บภาพสวยๆนะคะ ก็เหมาะมากๆเลย แล้วก็ชอบ หลังคาเขามากเลยค่ะ หลังคาน่ารักคิ้วมาก แล้วก็คาเฟ่นี้นะคะ สามารถ พาน้องหมามาได้นะคะ
คะเป่าแบบนี้เป่าแบบนี้
วันนี้ก็เป็นเดือนเกิดของ
อ่ะพี่แอร์เป่าของนี้หนูเป่านี่
เราเอง
อุ้ยมันไม่หลับมันไม่หลับ
พี่ๆก็เลยซื้อเค้กมา Happy Birthday บรรยากาศน่ารักมากๆเป่าเทียนไม่ดับด้วยนะคะ
อุ้ยไม่ดับไม่ดับ
นี่ถ้วยนี้อร่อยมากค่ะ แล้วก็อันนี้วิปครีมอร่อยมากนะคะ อันนี้ของพี่ที่มาด้วยกันค่ะ ส่วนนี้ของเราเอง คาปูชิโน่อร่อย
พยายามให้ได้10 ชิ้นนะคะ
เหมือนหมีใน
อันนี้เค้กกาแฟนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย